จ้ะ
โอ้ยเราลืมกระดิ่งแล้วเนาะ
อร่อยพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านในสาวโซเชียลนะคะสาวโซเชียล สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้อย่างที่ได้สัญญากันไว้นะคะ หลังจากที่ตอนเช้านั้นเราก็ไปเที่ยวชม บูธที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามสวยๆแล้วนี่นะคะ ในช่วงเนี่ยเวลาเนี้ยสิบห้า สิบห้ากำลังดีเลยหิวเลยละค่ะ เพราะว่าเพิ่งทานข้าวเที่ยงมาปุ๊บแล้วก็ต้องหาอะไรทานรองท้องกันต่อนะคะ ล้างปากกันสักหน่อย ก็เลยพามาที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านขนมฟู นะคะนี่สวัสดีท่านเจ้าของร้านสวัสดีค่ะจะได้ยื่นอาวุธให้เป็นไมโครโฟนนะคะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้เราถ่ายทอดสดออกทางเพจ Sunee Tower ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราจะมีไมค์ติดสองตัวแล้วไมค์ตัวนั้น
ค่ะ อ่ะ
ชาวโซเชียลได้ยินหมดเลยนะคะ ไมค์ตัวนี้จะได้ยินรอบทั้งงานเลยค่ะ วันนี้นะคะ ดีใจมากเลยร้านขนมฟูร้านนี้ถือว่าดังมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นร้านที่ได้ไปออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะคะชาวโซเชียลแล้วก็เขาจะมีเป็นขนมฟูที่เป็น
ค่ะ
signature ของทางด้านร้านขนมฟูไส้ลูกตาลใช่ไหมคะอร่อยมากๆและที่สำคัญงานนี้ไม่ใช่มีแค่ขนมฟูนะคะ ฟูเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะหลายมากเลยค่ะ ขนมไม่ใช่แค่ขนมฟูมีทั้งขนมปอบขนมเปี๊ยะ
หลากหลาย ค่ะ
ขนมปัง
ปังนุ่มค่ะ
ขนมปังนุ่มก็มีนะคะขนมเค้กก็มาที่แบบขายดีมากเป็นขนมปัง
เค้กค่ะ บราวนี่ค่ะ
กระเทียมตอนนั้นใช่ไหมคะขนมปัง
ชีส กระเทียมชีส
กระเทียมชีส เกาหลีนี่ขายดีหมดไปหรือยังคะ
หมดค่ะหมดแล้ว <laughs>
นั่นไงเห็นแล้วเนี่ยตอนฉันมาซื้อแล้วนะคะ เอ็ม ซี มาซื้อกินแล้วหนึ่งพอได้ยินข่าวเลื่องลือว่าอร่อยมากพอดีมาเขาบอกว่าเหลืออยู่สามอันสุดท้ายก็มาซื้อเหลือก็เหลืออีกสองอันทีนี้พอมาอีกทีนึงเอาหมดซะแล้ว
ค่ะ
ทานแล้วค่ะทานแล้ว อร่อยมากคือเราไม่เคยกินชีส เกาหลีอะเราไม่เคยกินจริงๆแล้วเออมันเป็นอย่างนี้เองเหรอชีสเกาหลีมันไม่เหมือนชีสที่เรากินพิซซ่าปกติเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยแล้วคือแป้งขนมปังคุณนุ่มมากพรุ่งนี้เอามาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
มาเยอะๆพรุ่งนี้ request เลยอะแต่เสาร์อาทิตย์ต้องเยอะเป็นพิเศษอยู่แล้ววันธรรมดาก็ถ้าใครโชคดีคงได้กินใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะทางร้านกดไลค์กดแชร์กันหรือยังเอ่ย
ค่ะ เว้ย กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวขอมา
มา ก็ไม่รู้ว่าเสียงเราเป็นยังไงแอดเสียงโอเคอยู่เนาะ ใช่ไหมคะได้อยู่เนาะ
อืม
ตอนนี้ห้าท่านที่มานะคะ ใครที่ตามมาจาก Live นะคะเขาจะมี โปรโมชั่นพิเศษให้นะคะเป็นโปรโมชั่นอะไรคะ
เปี๊ยะไส้ทะลักค่ะ
อ่ะไมโครโฟนนิดนึงค่ะจะได้จะได้ทราบกันทั่วหน้า
เอาไมโครโฟน ค่ะ มีเปี๊ยะไส้ทะลักนะคะ จากราคา
ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เจ้าดังเลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก ไส้ล้นๆนะคะ จากปกติ สองร้อยสิบเกาใช่ค่ะ
สิบเก้าบ้าท คนที่ตามมาจากไลฟ์จะได้ในราคาเพียงแค่
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะคุณลูกค้าเนี่ยอันนี้คือเป็นเจ้าดังมากระดับประเทศเลยนะคะ ขนมเปี๊ยะนำโชคเป็นสูตรนมสดใช่ไหมคะตัวเนี้ย แล้วก็เป็นหวานน้อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็ไม่อ้วนทานทานแล้วไม่อ้วนนะคะตัวนี้สูตรเขาแบบเยี่ยมยอดมากเลยวันนี้ต้อนรับชาวโซเชียลนะคะแปดท่านที่เข้ามาดูเพิ่มอีกพันหนึ่งเป็นพันแปดนะคะช่วงนี้ขอบพระคุณมากมายจริงๆนะคะทีนี้ก็มีหลายอย่างมากเลยอยากจะให้แบบว่าท่านเจ้าของร้านเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
แนะนำนะคะว่ามีขนมอะไรขายบ้างในช่วงงานของดีของเด่นสกลนครปีสองของเราที่นี่นะคะที่เราจะมาแนะนำกันในช่วงนี้สำหรับร้านขนมฟูค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นบราวนี่กรอบค่ะ
บราวนี่นี่นะคะ
ค่ะบราวนี่กรอบ
บราวนี่อันนี้ไม่คือไม่ได้เป็นบราวนี่นุ่มๆที่เราเคยกินกันนะมันจะเป็นกรอบกัดแล้วกรุบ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 เลยนะคะขนมขบเคี้ยวกันไปเลยค่ะชิ้นนี้ขายแพ็คนี้ขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ เป็นกรอบค่ะ ค่ะ ค่ะ สามห้าค่ะ สามชิ้นร้อย
สามสิบห้าบาทสามถุงร้อย
สามชิ้น ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่ดูสิแพ็กเกจน่ารักมากๆเลยค่ะมีรูปมีรูปน้องแมวใครเป็นทาสแมวชอบเลยนะคะน้องเหมียว
ค่ะ <laughs>
thank you ค่ะนี่ <laughs> นี่หลายคนบอกว่าพอมาซื้อเพราะน้องแมวนะไม่ได้สนใจเบานี้เลยทาสแมวเห็นปุ๊บซื้อเลยค่ะนะคะสามถุงสามถุงร้อยแต่อร่อยอยู่แล้วค่ะบราวนี่นะคะเพราะว่าช็อกโกแลตนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่
ค่ะ ค่ะ ใช่
เป็นแบบของดีเลยนะคะที่ทำมาทำที่เอามาทำเป็นขนมให้ได้รับประทานนะคะ
ดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอท็อปโอท็อปสามถุงร้อยจ้าบราวนี่กรอบบราวนี่กรอบขนมตามมาเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็บราวนี่เหมือนกันนะคะ แต่มีท็อปปิ้งค่ะ
เป็นอันนี้เป็นบราวนี่
มีหน้าเป็นอัลมอนด์สไลด์ อ่า เม็ดมะม่วงค่ะ แล้วก็เม็ดอัลมอนด์ค่ะ จะมีสามอย่างใช่
นี่สามอย่างนี้เลยนะคะ
ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ จ้ะ
ใช่เป็นเม็ดมะม่วงแล้วก็เม็ดอัลมอนด์นะคะ
ใช่
บราวนี่มินิขายที่ราคา
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทเองน่ารักจังเล
<laughs>
ยแล้วเนี่ยอยากจะบอกนะว่าว่าร้านเนี้ยเนี่ยค่ะป้ายใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะแอดขา ร้านนี้เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งเราชนะสวัสดิการเป๋าตังเอาหมดอะค่ะเอาหมดที่เป็นเงินเอาหมดเลยค่ะร้านนี้มาเลยค่ะใครยังใช้ยังไม่หมดนะคะวันนี้ร้อยห้าสิบนะเต็มแม็กเต็มที่มาร้านนี้นะคะ
จ้ะ ค่ะ
รับหมดทุกอย่างเลยค่ะขนมตามมาเลยค่ะ
ค่ะ อ่า เป็นเปี๊ยะนะคะ ข้างหน้าค่ะ
อ๋ออันนี้นะคะ
อันนี้คือ ใช่ เปี๊ยะนำโชคค่ะ
เปี๊ยะนำโชคที่เราจะจัดโปรสำหรับ่
ไส้ทะลักนะคะตัวเนี้ย ใช
วันนี้ผู้ที่ตามมาในไลฟ์นะคะ
จ้ะ ค่ะ
นี่ตอนนี้เลยไข่อีกรอบนึง
ทะลักล้นๆเลยค่ะ ไข่เยอะมาก
ไข่แดงล้นๆเลยนะคะ
ห้าใบนะคะในก้อนค่ะ
ใครที่มาซื้อหน้าร้านแล้วไม่ได้ตามมาจากไลฟ์ได้ราคาสองร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเดินมาแล้วบอกว่านี่ฉันดูไลฟ์อยู่จ้าฉันตามมาเธอจะได้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ได้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะบอกเลยค่ะตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงเราอยู่ตอนนี้
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช้คนละครึ่ง ก็จ่ายเท่าไหร่ เก้าสิบ
เก้าสิบเก้าบาท
คือไม่ได้ ไม่ได้กะไม่ได้จ่ายร้อยหนึ่งอ่ะเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ เออไม่ถึงร้อยจ้า เนี่ยชิ้นเบลเลอร์เบลล่าขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เกือบกิโลนะคะ
เนี่ย
แปดร้อยกรัมค่ะ
โอ้เกือบกิโลเลยนะคะขนมเปี๊ยะอร่อยมากเลยจ้า ถูกมากถูกมากจริงๆนะคะแล้วก็ข็นมที่เห็นสวยๆสีสวยๆนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก อันนี้เป็นลาวาค่ะ ไส้ทะลักเหมือนกัน
เป็นขนมเปี๊ยะลาวา
ค่ะ
ไส้ทะลักนะคะมันจะมีอยู่หลายรสชาติแล้วก็สีม่วงนี่ก็จะมาจากมันม่วง
ค่ะ ใช่ค่ะ มันม่วงค่ะ
ไหมคะ
แล้วก็เป็นเผือกค่ะ
เป็นเผือกเผือกคือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช็อกโกแลต ใช่ค่ะ
นะเป็นเผือกนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกลาวานะคะ
ค่ะ ทุเรียนค่ะสายทุเรียน
อุ๊ย สายทุเรียนสายทุเรียนถ้าชอบก็มาเลยนะคะ คือคือบีออกมานี่กลิ่นทุเรียนมาเลยค่ะฟินนะคะใครชอบทุเรียนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝอยทองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ฝอยทองช็อกค่ะ
ฝอยทองลาวาเนี่ย
จ้ะ
มันอยู่ในนี้ในแพ็กเกจน่ารักมากเลยเนาะแพ็กเกจน่ารักมากเลยแล้วก็บีออกมานี่ก็ไส้แบบล้นทะลักแล้วเป็นลาวา
ใช่
ไหลออกมาเลยค่ะ
ไหล <chuckles>
นะคะเปี๊ยะลาวาเราขายอยู่ที่กล่องละ
ฟินค่ะ จ้ะ ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะ
ห้าสิบบาทก็เอาคนละครึ่งมาซื้อสิ
ยี่สิบห้าเองค่ะ
ยี่สิบห้าบาทเองจ้าชาวโซเชียล คนที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะนี่กำลังไลฟ์สดอยู่เลยทีเดียวอันนี้ก็น่ากินนี่มาเพิ่มเติมนะพิเศษเพิ่มเติมมาเลยจ้ะอ่ะมาดูฝั่งทางด้านนี้ขนมปังนุ่มๆที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ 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 ปังนุ่มค่ะ
นี่เลย ปังว้าวว้าว
ใช่ ปังว้าว
<laughs> นี่
ๆ แต่นุ่มมาก <chuckles>
ปังว้าวว้าวจ้าเป็นชื่อเขานะคะ หลายไส้มากแล้วก็ปังนุ่มมากดูสิ
จ้ะ ใช่ค่ะไส้ล้นค่ะ
เนี่ยคือมาตั้งแต่เช้าก็มาขายแต่สิบโมงเนี่ยยังนุ่มอยู่เลยอ่ะ
<chuckles> จ้ะ
นุ่มจนถึงสามทุ่มวันนี้เลยนะคะ
<chuckles>
เนี่ยมันจะมีไส้รวมมิตรใช่ไหมคะรวมรวมมิตรมีรวมอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ไส้กรอกลูกเกดหมูหยองค่ะ
ไส้กรอกลูกเกดแล้วก็หมูหยอง
หมูหยอง ค่ะ
รวมอยู่ในนี้ในหนึ่งชิ้นนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นไส้เดียวๆหมูหยอง
จ้ะ ค่ะหมูหยองล้วนค่ะ
หมูหยองพริกเผา
เผา ฝอยทอง
ฝอยทอง
ค่ะ
ก็จะมีอยู่สี่ไส้ในนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบกินขนมปังนุ่มๆปังเว้าเว้า <laughs> นุ่มๆแบบนี้ ใคร
ค่ะ
เอาหมูหยองพริกเผานี่เหรอคะ
จริง ๆมากกว่านี้ค่ะ แต่มันหมด <chuckles>
โอ๊ยตายแล้วแสดง แสดงว่าไส้นี้อร่อยสุดนะสิ ตายแล้วต้องมาลองแล้วนะคะต้องมาลองแล้วนะคะจริงๆมันอร่อยทุกไส้แต่ว่า วันนี้คนอาจจะชอบไส้นี้เป็นพิเศษ <laughs> ก็เลยซื้อไปก่อน เราขายอยู่ที่ชิ้นละ
ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ยี่สิบห้า บาทจ้าซาโซเชียล ใช้คนละครึ่งได้ด้วยจ่าย สิบสองบาทห้าสิบตังค์จ้า
ใช่ค่ะ
อุ้ยโอ้ตายละถูกจริงคุ้มมาก
เชิญค่ะ
ลูกค้าจะซื้อเหรอคะ ไม่ต้องกลัวเราค่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราฉีดฉีดวัคซีนกันแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ขายกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้มาเลยค่ะ
<clears throat>
ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะคะ
จ้ะ
แม่มะลิมะพร้าวแก้วค่ะ
มะพร้าวแก้วน่ากินมากอันนี้
โอ้ยน่ากินนะใครชอบมะพร้าวแก้วอ่ะฟินเลยนะ
จ้ะ
โอ้โห
มันจะกินแล้วมันจะหนุบหนับใช่ไหมคะ
อันนี้มีกี่กล่องคะวันนี้
เหลือสองกล่อง
วันนี้เหลือกี่กล่อง
จ้ะขอบคุณ
มีคนมาเหมาเหลือสองกล่องสุดท้ายนะคะ
หมดแล้วค่ะ สองกล่องสุดท้าย
แม่มะลิมะพร้าวแก้วเกรด เอ นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแม่ค้าปีนต้นมะพร้าวนี่มัน
อันนี้ทำที่ไหนคะ
ทำมาจากไหนคะแอดถาม
หนองคายค่ะหนองคาย หนองคายค่ะ
หนองคายแก่งคุดคู แก่งคุดคูจากหนองคายของดีหนองคายมาแล้วนะคะ
โอท็อปเลยค่ะตัวเนี้ยค่ะ
มาอุบลราชธานีด้วยนะโซเชียลตรงเนี้ย
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
แอดลองนะแอดลอง
ค่ะ
อืมอ่าทีนี้ก็จะมีเป็น
เอาเลย
เค้กใช่ไหมคะ
เค้กใช่ค่ะ ฝอยทองใบเตย
อุ้ยน่ากิน
นักเลงสายหวานจ้า
ใช่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ
อันนี้หวานแบบฉ่ำ
ใช
นักเลง่ สายหวาน
ค่ะ
ฝอยทองใบเตยจ้าเนี่ยคือเนี่ยร้านร้านเขาอ่ะจะมีตู้แช่เย็นด้วยนะเนี่ยเขาจะคงความสดของขนมอ่ะไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
กล่องนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทเองน่ารักห้าสิบบาทใช้คนละครึ่งเหลือยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ยี่สิบห้า บาท
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นจ้าเนี่ย
แอด
ไม่
แอดเหมาค่ะ
นี่นี่ไม่ใส่วัตถุกันเสียปราศจากไขมันทรานด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แอดบอกแอดเหมาค่ะแอดยังไม่ใช่คนละครึ่งเลยค่ะวันนี้ค่ะแอดใช้ด้วยค่ะ แอดมินเรานะคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
นี่เรามาก็เราเราไปไลฟ์ตรงไหนเราก็ซื้อเขาตรงนั้นนะจริงๆใช่ใช่เพราะว่าอยากรู้ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าแล้วมันอร่อยจริงๆโอ้เขาต้องอุดหนุนกันนะคะ
ไปก่อนได้ค่ะ มีเค้กนะคะ แล้วก็ชิฟฟ่อนจ้ะ อันนี้วุ้นเป็ดค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวตอนเย็นๆแอดมามาเอาเค้ก
อันอันนี้อันนี้เป็นเค้กใช่ไหมคะตัวนี้
อันนี้เป็นเค้ก
เค้กผลไม้รวมมันก็จะมีแบบมีลูกเกดเป็นในหน้านี่เป็นลูกเกดใช่ไหมคะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมคะอยู่ในนี้นี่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 
คือท็อปปิ้งผลไม้เลยค่ะ
ว้าวน่ากินมากเลยอ่ะห้าสิบบาทใช้คนละครึ่งเหลือยี่สิบห้าจ้าแล้วก็ซื้อคู่ได้โปรพิเศษไหมคะซื้อคู่
พิเศษคือจะอร่อยเพิ่มเติม
จะอร่อยเพิ่มเติมเข้าไปอีกเลิศแม่ค้าหัวไวมากค่ะ
อร่อยเพิ่มเติม
ซื้อเลยทั้งสองค่ะเป็นการดีที่สุดนะคะอันนี้เพื่ออะไรเอ่ย
คอนเฟกปลา
สายสุขภาพค่ะ
ทางใต้แน่เลยทางใต้แน่เลยว่าเนี่ยตาเร่ยเร่ย ไม่ใส่ผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ คอนเฟลกปลาปกติเราเห็นจะเป็นแบบ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
คอนเฟลกแบบฝรั่งฝรั่งนะเนาะ
มั่นใจในรสชาติมาที่ร้านได้เดี๋ยวจะให้ชิม ว้า
มีให้ชิมฟรีด้วยนะคะที่ร้านชิมฟรีกันก่อนค่ะคอนเฟลกปลาค่ะ
อันนี้ไม่ใส่ผงชูรส
เร่ย เนี่ยภาษาภาษาใต้เนี่ยเร่ยจึงฮู้ก็ย่อมานิดนึงเวลาเจออุ้ยคุณพี่เร่ย <laughs> อยากกินอยากกิน สมชื่อนี่ นี่เรานี่เรามาโปรโมทร้านเรามาเล่นตลกสามชาติ <laughs> คุณคุณพี่หัวล้อใส่ไมค์เต็มเลยแล้วตอนนี้ <laughs> ขอบพระคุณนะคะอันนี้เราคอนเฟกปลาเราขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะกล่อง
หัวเราะ เสียงดังเลย
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทเอาคนละครึ่งมาซื้อ
ใช่ค่ะ
หกสิบ
<chuckles>
สอง <laughs> กดเครื่องเลขกดเครื่องเลข ก็ประมาณหกสิบกว่าบาท ใช่ไหมคะเนี่ยคือคุ้มแล้วก็ถูกมากจริงๆนะคะตรง
จ้ะ ใช่ค่ะ
มาที่ร้านเนี่ยได้เยอะมากหลากหลาย
เนี้ย จริงๆค่ะคุ้มมากแล้วยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวพาไปดูตรงตู้แช่ค่ะ
ค่ะ
ไปดูตรงตู้แช่ค่ะแอด
เชิญค่ะ
ต่อเลยนะคะ
<chuckles>
ทางด้านนี้ค่ะเนี่ยก็มีเป็นแบบนมเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรให้ได้ทานเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเวลาเราได้เรากินแบบขนมแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบมีนำมีน้ำผลไม้มีนมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตชาเขียวอะไรเงี้ย
จ้ะ ค่ะ ค่ะต้องทานน้ำใช่ ค่ะ
เพิ่มเติมใส่เข้าไปด้วยนะคะมันจะแบบกลมกล่อมเข้าด้วยกันดีหมดเลยเรามีน้ำอะไรบ้างคะ
ใช่ กลมกล่อมค่ะ <chuckles> อันนี้จะเป็นน้ำส้มนะคะ ส้มแท้สองสายพันธุ์
น้ำส้มแท้สองสายพันธุ์นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ
นมสดสตรอเบอรี่นมสดอยู่ข้างบนสตรอเบอรี่อยู่ด้านล่างค่ะเกรกริป
ใช่ค่ะเวลาทานก็เขย่าเขย่า
ขยับเวลาทานให้ shake ก่อนนะคะแล้วก็เต้นไปด้วย
<chuckles> ใช่
shake ก่อนนะคะมันจะอร่อยมากมันชอบกันมากหรือใครได้ชอบเป็นนมไปแล้วก็กินนมก่อนแล้วก็กินช็อกโกแลตตามนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามมาด้วย
อันนี้โกโก้ค่ะ
โกโก้ค่ะโกโก้แท้ๆเลยนะคะเซนชาเซนชา
จ้ะ จ้ะ อันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะ ความหวานจากนม จ้ะ
ไม่ได้ใช้น้ำตาลความหวานจากนมเลยนะคะตรงนี้ราคาเท่ากันหมดเลยไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ ถ้าเป็นชาจะยี่สิบ
ถ้าเป็นแบบมวลชาพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะอ่ะ
จ้ะ ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ
มีช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวนี้เป็น
ค่ะ อ่า กาแฟค่ะ
กาแฟค่ะตัวนี้ชาเขียว
ค่ะชาเขียว นมสดค่ะ
นมสดและ
ชาไทย
ชาไทย
จ้ะ
ตัวนี้ล่ะคะชาเขียวเหมือนกันนี่
เขียวเหมือนกันจ้ะ
คือถ้าเป็นขวดแบบนี้คือยี่สิบบาท
ใช
เห็นไหมคะยี่สิบบาทใช้คนละครึ่งสิบบาทนะคะมาซื้อค่ะมาซื้อค่ะฉันเลงแล้วค่ะฉันเลงแล้วค่ะสิบบาทแล้วแล้วขวดเขาน่ารักมากเลยนะเนาะขวดน่ารักมากจริงๆนะคะ
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขวดสไตล์นี้ราคาเท่าไหร่คะนี้
ยี่สิบเก้าค่ะ ตัวเนี้ย
ยี่สิบเก้าบาทเพราะเป็นนมแล้วก็สตรอเบอรี่รวมกันยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สิบประมาณสิบสี่สิบห้าบาท
ใช
ขวด่หนึ่งก็ถูกนะ
อืม ไม่ขวดยี่สิบเก้าบาท
อ๋อยี่สิบเก้าบาท
ใช่ขวดยี่สิบเก้าบาทแอดก็หารสองเลยใช้คนละครึ่งนะคะ
ใช่ เพราะเราใช้สตรอเบอรี่ค่ะ
อืมแล้วก็ตอนนี้จะเป็นน้ำส้มน้ำส้มขายอยู่ขวดละ
ค่ะ ขวดละสี่สิบค่ะ
คนละสี่สิบยี่สิบ
สี่สิบบาทเพราะว่ามันเป็นน้ำส้มแบบสองสายพันธุ์นำมารว่มกันแบบเป็นของนอก
จ้ะ ใช ไม่ผสมไม่ใส่สารค่ะ
น้ำส้มต่างประเทศค่ะอันนี้ก็มาซื้อได้นะคะอันนี้เขาก็จะมีแบบ
ค่ะ
signature คือขนมฟู ขนมฟูนี่เลยเราขาดไม่ได้เราพูดมาตั้งแต่เราไม่พูดขนมฟูไม่ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
signature เขาเนี่ยนะคะ
แต่ตอนนี้หมดนะคะ Signature
ขนมฟู signature หมด <laughs> ที่เป็นไส้ลูกตาลเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยนะคะ คือเขาจะเป็นห่อนี้ขนมขนมฟูก็จะเรียกว่าชิฟฟ่อนใช่ไหมคะภาษาอังกฤษชิฟฟ่อนอะไรยี่สิบบาทก็เราใช้คนละครึ่งก็เหลือยี่สิบบาทเนี่ยมันก็จะมีไส้อะไรบ้างเดี๋ยวให้แอดแบบว่าซูมไส้ให้นิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ จ้ะ
เพราะว่าเราแกะอันนี้ไม่ได้
ค่ะ ใช
ใช่ ชิฟฟ่อนลูกตาล น้ำตาลโตนดมีมาทุกวันนะคะมีมาทุกวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะหมดไปแล้วนะคะเนี่ยมันจะเป็นไส้น้ำตาลโตนดอยู่ตรงนี้นะคะ
มีมาค่ะ มีมาแต่วันนี้หมดแล้วใช่
ได้ชิมแล้วอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็มีชิฟฟ่อนกาแฟ ชิฟฟ่อนโอริโอ มีสตรอเบอรี่ มีฝอยทอง มีมะพร้าวนะคะ มีส้มบลูเบอรี่ มอคค่า ใบเตย ช็อกโกแลต แล้วก็วานิลา นะคะ
ค่ะ
บราวนี่หนึบอยู่ตรงนี้แล้วก็
เชิญค่ะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยว ขอป้าย ขอป้ายปังปังกระเทียมชีสนิดนึงนะคะ วันนี้เห็นแค่ป้ายนะคะ วันนี้ เพราะว่าหมดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่กำลังฮิตมากๆเลย วัยรุ่นชอบมาก ปังกระเทียมชีสเกาหลีค่ะ ชาวโซเชียล
ส่วนส่วนอันนี้ก็หมดไปแล้วค่ะ
อันนี้คือเราขายอยู่ที่ราคา สามสิบห้า บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปังกระเทียมชีสเกาหลีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มาซื้อคนละครึ่งจ่าย สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ค่ะ
ตังค์นะคะแอด
ค่ะ
ตรงเนี้ยแล้วคุณลูกใหญ่มากเลยนะ เวลามาซื้อเขาจะอุ่นให้ร้อนๆเลยค่ะ สามนาที สามนาทีก็คือสุกพร้อมทาน
ค่ะ
ชีสอ่ะ อยากจะให้กินจริงๆ ชีสเกาหลีอ่ะ มันแบบมันอร่อยแบบว่าที่เราไม่เคยคุ้นเคยมาก่อน แต่ว่าถ้าใครได้เคยไปเกาหลีอยู่แล้วอ่ะ เขาจะรู้ดี แต่นะโอกาสที่จะไปตอนเนี้ยสองสามปีเนี้ยโควิดมา
ค่ะ
<laughs> เราไม่ได้ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้เขาส่งวัตถุดิบมาให้เรามาทำตรงนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ จ้ะ
ขายดีมากก็เป็นเป็นของใหม่ที่ต้องลองพูดเลยนอกจากจะเป็นนอกจากจะมีขนม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
signature ของเป็นชิฟฟ่อนลูกตาลของเราแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วกลับมาที่หน้าร้านนะคะ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับช่วงเวลาสุดท้ายของเรานะกับร้านขนมฟู ของอร่อยอร่อยของเราที่เนี่ยนะคะชาวเชียววันนี้นะวันนี้นะคะสำหรับใคร
ค่ะ
ที่ดูทางไลฟ์สดของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ ทางร้านขนมฟูก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่จะซื้อ ขนมเปี๊ยะนะคะไส้ทะลักแบบนี้
ค่ะ
ตามมาจากไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
ตามมาจากไลฟ์สดค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจบงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบ ตุลาคม
ใช่ค่ะ
นะคะ จะได้ราคานี้เลยขอให้บอกทางร้านนะคะ บอกหน้าร้านเลยว่าฉันตามมาจากไลฟ์สดจ้า
<chuckles> ใช่ค่ะ
พูดแค่นี้แหละพูดแค่นี้ไม่ต้องเอาหลักฐานอะไรมาหรอกพูดเลยว่าคุณดูไลฟ์สดแล้วคุณตามมาจากนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วจากราคาเนี้ยจากราคาเต็มที่เขาขาย สองร้อยสิบเก้า บาทน่ะจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อย
เก้า
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะจะจะเจียว
เก้าค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อยากได้ของดีของอร่อยราคาถูก แล้วมาจ่ายคนละครึ่งด้วย ให้บอกว่าตามมาจากไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่มากเลยแล้วก็คือเราอยากซื้อแล้วอ่ะ <laughs> เราขอจบไลฟ์ก่อนได้ไหมเราอยากซื้อแล้ว จริง ๆ นะคะชาวโซเชียลอย่าลืมแวะกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ร้านขนมฟูนะคะ
ค่ะ
ของดีของอร่อยของเราของเมืองอุบลราชธานีที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลระดับประเทศว่าออกรายการครัวคุณต๋อย
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้มาลองชิมกันดูหลากหลายความอร่อยที่รวบรวมไว้ที่นี่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles>
สิบนาฬิกาจนถึงประมาณสองทุ่มมาอร่อยอร่อยกันได้เลยค่ะ ที่ร้านขนมฟูนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เราได้มาชมร้านนะคะขอบคุณชาวโซเชียลด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ <chuckles>
ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
มาเยอะๆมาเยอะๆมาเยอะๆของอร่อยเต็มเลย
ค่ะ
น่ากินจะเสร็จกระจาเจียวเหมาค่ะเหมาค่ะ อย่ารอค่ะอย่ารอ ชิคชิค